สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ก็คือต้นมะเขือเทศที่กำลังจะออกดอกนะคะ ออกดอกแล้วบ้างนะคะ กำลังจะออกบ้างนะคะ ข้างใน ใบบังอยู่ก็มีนะคะเพื่อนๆ ดอกกำลังออกเยอะค่ะ ดอกกำลังติดนะคะ ค่ะซึ่งเป็นช่วงสำคัญนะคะที่เราจะต้องบำรุงรักษาต้นให้แข็งแรงและก็ ให้ดอกติด ผลติด และกระดกด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นการปลูกมะเขือเทศในกระถางนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ในกระถางด้วย อันนี้เป็นดอกดาวเรืองนะคะ ก็กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ได้ฮอร์โมนสูตรพิเศษนี่นะคะ เวลาปลูกมะเขือเทศทุกๆปีนะคะ ก็จะทำให้ ทำฮอร์โมนนะคะ ทำฮอร์โมนมารด มาฉีดมาพ่นนะคะ ในช่วงที่เขากำลังติดดอกนะคะ ให้เขางอกงามดีนะคะ แล้วก็ เปลือกไข่นี้นะคะ ก็จะทำไปโรยรอบๆต้นนะคะ เพื่อที่จะให้ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ให้แคลเซียมแก่ต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ เราก็นำมาตำๆๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ตำๆๆนะคะ <laughs> ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพียงแต่ทำให้เขาเล็กลงเท่านั้นเองเพื่อที่จะช่วยในการย่อยสลาย ตามที่ว่าไปแล้วนะคะ ค่ะเมื่อเราป่นเปลือกไข่เสร็จแล้วนะ เราก็จะนำไปใส่รอบๆต้นไม้ของเราค่ะ นี่คือต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศที่แยกออกมาจากกระถางเล็ก ทีนี้เราก็จะบำรุงต้นให้แข็งแรงนะคะ โดยการใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ ก็โชว์ต้นไม้ให้ดูก่อนนะ <laughs> ต้นใบเงิน ต้นคลาซูล่านะคะ ก็ปลูก ก็จะเอามาใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ เอามาใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่แหละ เราจะใส่รอบๆต้น ดินก็จะต้อง เปลี่ยนทุกปีนะคะ อาจจะเอาดินเก่ามาผสมดินใหม่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นต้นไม้ของเราจะไม่เติบโตดีนะคะ ต้นนี้นะ เพิ่งดูแลรักษาใหม่ค่ะ ตอนนั้นเขาตายไปแล้วนะคะเนี่ยเขาก็เกือบจะเฉาตายแหละ เราก็ใส่ไอ้เปลือกไข่บดนี้นะคะ อาจจะใส่เดือนละ 2-3 ครั้งนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ตามโคนต้นเลยนะคะ ค่ะ ใส่รอบๆโคนต้นแบบนี้นะคะ ใส่ทุกต้นเลยแล้วเราก็จะเอาดินกลบนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เปลือกไข่ที่เราป่นละเอียดแบบนี้นะคะ ก็จะย่อยสลายได้เร็วค่ะ ค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเฉพาะวิธีปลูกมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้ในกระถางก็จะคล้ายๆกันหมดค่ะ แต่ว่ามะเขือเทศเวลาเขาโตขึ้นนะคะ ต้องคอยเติมดินนะคะ ในกระถางเพราะว่ารากเขาก็จะหากินอยู่บริเวณนั้นนะคะ หากินอยู่บริเวณหน้าดินนะคะ ก็คือรากเขาจะลอยขึ้นมาไม่ได้นะคะ เราต้องหมั่นเอาดินมาเติมอยู่เรื่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้อาหารเพียงพอ ก็เหมือนกับต้นไม้กระถางชนิดอื่นๆค่ะ ค่ะ นี่คือต้นมะเขือเทศนะคะ ช่วงแรกที่แยกกระถางนะคะ เอามาใส่กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็จะเอามาโรยด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ ปุ๋ยสูตร 16 16 16 ปุ๋ยสูตรเสมอ นั่นเองนะคะ เพื่อมาช่วยบำรุง แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่เมืองไทยนะคะ ก็เยอะแยะเนาะ แต่ที่นี่ประเทศอังกฤษเราไม่มีนะคะ ส่วนมากก็จะทำฮอร์โมนไข่นี่แหละ สูตรที่จะทำให้ดูนี้นะคะ ก็ใช้ได้ผลดีอยู่ค่ะ ค่ะ นี่คือแรกเริ่มนะคะ ยังไม่ได้บำรุงใดๆนะคะ ตอนนี้ใส่แค่เปลือกไข่ลงไปนะคะ พืชผัก ผักสลัดนี่ค่ะก็สวยดีอยู่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่ครบทุกต้นแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินกลบๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่ทำให้ดูก็จะ <laughs> ไม่ละเอียดอีกเนาะ อันนี้คลิปนี้ละเอียดมากนะคะ ทีนี้การบำรุงขั้นที่2นะคะ เมื่อต้นมะเขือเทศของเราโตขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ เราก็จะทำฮอร์โมนไข่นี่แหละค่ะ ในช่วงที่เขากำลังออกดอกนะคะ ก็จะช่วยให้ติดผลได้ดีและก็ออกลูกดกด้วยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ ทำแล้วใช้ได้เลยนะคะ ใช้พ่นวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ค่ะ ในขวดนี้ก็จะเป็นน้ำซาวข้าว 1 ลิตรนะคะ 1 ลิตรเราจะใช้ฮอร์โมนไข่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ เมื่อเราผสมในขวดผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะและนำไปฉีดพ่นต้นมะเขือเทศและพืชผักของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ฮอร์โมนไข่ลงไปในขวดผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ในภาชนะที่มีหัวฉีดนะคะ จะเอาไปฉีดพ่น ในกระปุกที่มีหัวฉีดนี้นะคะ ก็ผสมฮอร์โมนไข่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำ 1 ลิตร น้ำ 1 ลิตรเนี่ยใครจะใช้น้ำซาวข้าวแทนก็ได้นะคะ ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะนำมาฉีดพ่นนะคะ อันนี้คือต้นมะเขือเทศตอนที่เขาโตแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ที่กระถางใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้มีอาหารให้เขาเพียงพอนะคะ ในการเจริญเติบโต เขากำลังติดดอกค่ะ นะคะ แล้วก็บางต้นเนี่ยเขาก็ต้องการการบำรุงใบ การบำรุงดอกและลำต้นให้แข็งแรงนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ติดผลและติดดอกมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าเขาจะติดดอกเพิ่มขึ้นไหมคะ ก็อันนี้จะทดลองให้ดูนะคะ แต่ว่าใช้ได้ผลมาแล้วทุกๆครั้งที่ปลูกค่ะ เพราะว่าปลูกมะเขือเทศเนี่ยปลูกทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ปลูกเยอะเพราะว่ารับประทานไม่ทันนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเอาไปแจกใครนะคะ เพื่อนบ้านก็หัดปลูกจากเราด้วยนะคะ ตอนนี้ <laughs> เป็น professional ในการปลูกมะเขือเทศแล้วค่ะ เนี่ยขอโม้หน่อยนะคะ เพื่อนบ้านนะ เขาก็เห็นทุกปีนั่นแหละเราปลูก เพราะว่าสวนของเราอยู่ติดกันเนาะ ทีนี้เขาก็ปลูกบ้างนะคะ ปีนี้เขาก็ปลูก2ต้นนะคะ ของเขาก็งามดีค่ะ เขาก็ทำตามที่เราบอกนี่แหละ แต่เขาไม่ใส่ฮอร์โมนไข่เหมือนเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบทำก็เขาก็ไปซื้อปุ๋ยที่ใช้บำรุงต้นมะเขือเทศและมะเขือเทศนี่แหละค่ะ เขาก็ซื้อมาใช้นะคะ เขาบอกว่ามันสะดวกดีค่ะ ก็ถ้าใครไม่สะดวกในการทำฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยคอก ขี้วัว ขี้ควาย ขี้ไก่ ขี้หมูอะไรก็ได้นะคะ ก็นำมาดัดแปลงใช้เอาค่ะ แต่ว่าที่เมืองนอกเนาะ ที่ประเทศอังกฤษนี่นะคะ ตัวดิฉันเองก็จะใช้วิธีการนี้ค่ะ คือทำฮอร์โมนไข่นี่แหละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ คือมันทำง่ายค่ะ ก็เลยได้ผลดีด้วย ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูสิคะ เนี่ย ตอนนี้นะ จากที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ไม่สวย ดอกดาวเรืองก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อีกสักพักสัก1อาทิตย์ เดี๋ยวจะอัปเดตต่อค่ะว่าเขาจะสวยมากขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ <laughs> มันน่าจะสวยมากขึ้นนะคะ เพราะว่า ถ้าเราบำรุงนะ มันก็สวยต้นไม้นะเอาดูแลเอาใจใส่นะมันก็จะสวยขึ้น สวยจริงๆเนี่ยผักสลัดนะคะ ผักสลัดปลูกมาประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ ก็เด็ดเอาใบเขาไปรับประทาน เขาก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมคะ ก็ไม่หมดสักทีนะ แต่ว่าผักสลัดนี่ก็ น้ำซาวข้าวก็ไม่เคยทิ้งนะคะ เอามา รดให้เขา ประจำค่ะ ทีนี้นะ จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มกะปิเข้าไปด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทดลองนะคะ กับฮอร์โมนไข่ที่เราทำอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราจะเอามาผสม กะปิเข้าไป1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาละลายในน้ำอุ่น ค่อนข้างจัดนะคะ เพื่อที่จะ ให้กะปิละลายดีนะคะ หรือบางคนเขาก็บอกว่าใช้น้ำปลาร้านะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองก็ไม่มีน้ำปลาร้าก็เลยใช้กะปิ อันนี้เป็นสูตรทดลองนะคะ ว่าเขาจะได้ผลดีไหม ก็ มีเนี่ย น้ำซาวข้าว เหมือนเดิมค่ะ น้ำซาวข้าวที่เราใช้อยู่ก็จะเก็บไว้เป็นประจำนะเวลาหุงข้าว เราก็จะใช้น้ำซาวข้าว1 ลิตรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเติม ฮอร์โมนไข่ที่ผสม น้ำกะปิ1ช้อนโต๊ะนั่นแหละค่ะ แต่เอามา2ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้แค่2ช้อนโต๊ะ บางคนเขาใช้แค่1ช้อนโต๊ะเองนะคะ แต่ดิฉันน่ะ <laughs> ต้อง2ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ก็จะถือว่าเป็นสูตรที่2นะคะ เพราะว่าปกติ ตัวเราเองไม่เคยใส่กะปิหรือน้ำปลาร้านะคะ อันนี้คือเห็นใน คลิปวิดีโอหลายคลิปของเพื่อนๆค่ะ ที่เขาทำแล้วก็อยากจะลองนะคะ ก็เลยจะเอามา พ่นฉีดนะคะ เนี่ยดอกมะเขือเทศกำลังติดลูกค่ะ คอยดูว่าเขาจะมี ลูก เขาจะมีดอกเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะไหมนะคะ หลังจากที่เราใช้ไป1อาทิตย์ค่อยมาดูกันนะคะ สังเกตดูว่าใบมะเขือเทศก็จะโดนตัด ตอน ที่โคนต้นนะคะ ตัดออกนะคะ เพราะว่าใบเยอะเกินไปนะคะ ก็จะแย่งอาหาร ที่ไปบำรุงดอกและผลนะคะ สังเกตดูใบข้างล่างเยอะๆ เราตัดออกได้ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ก็ มีการเด็ดแขนงทิ้งด้วยนะคะ แขนงมันจะเกิดขึ้นระหว่าง ขั้วดอกนะคะ มันชอบเกิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เราเด็ดแขนงเล็กๆนะทิ้งได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะไปแย่งอาหารจาก พวงดอกนะคะ <laughs> พวงดอกนะคะ ช่อดอก ค่ะ ปีนี้ปลูก4กระถางนะคะ ก็กระถางละ 2-3 ต้นว่ากันไปนะคะ เป็นมะเขือเทศ ไวเชอรี่ เชอรี่ลูกเล็กนะคะ ก็ซื้อมะเขือเทศมารับประทานแล้วก็เพาะเองนะคะ เพื่อนๆ เพาะแล้วก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ก็ไปแจกลูกค้าบ้างนะคะ เวลาไปทำงานก็ไปให้เพื่อนด้วย นะคะ เนี่ยเราก็ฉีดพ่นใบนะ ใบเยอะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งต้นข้างในเนี่ย เดี๋ยวจะตัดแต่งใบออกเหมือนกันค่ะ เพราะว่า มันดูแลรักษายากด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าปลูกต้นไม้ในกระถางแล้วใบเยอะๆนะคะ ก็จะดูแลรักษายากโดยเฉพาะเนี่ย ที่ทำที่กั้นไว้อย่างนี้เพราะว่าลมมันแรงนะคะ ก็มี ดอกมงดอกไม้ด้วยค่ะ เป็นสวนเล็กๆที่ทำให้ มีความสุข ในยามว่างนะคะ เย็นๆก็มารดต้นไม้ นะคะ เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งของคนไทยในต่างแดนค่ะ ค่ะ รดแบบนี้เลยนะคะ ให้ทั่วทุกซอกมุมนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รับ ฮอร์โมนจาก ที่เราฉีดให้เนี่ยทั่วถึงทั้งดอกทั้งใบทั้งลำต้นนะคะ อันนี้ก็ฉีดด้วยเหมือนกันค่ะ ดอกดาวเรืองเนี่ย ดอกดาวเรืองนะเอามาทีแรก ขี้เละขี้เหร่นะคะ เอามาปลูกทำไปทำมาสวยสวยชอบเลยเนี่ย ดอกดาวเรืองสีแปลกๆเนาะ ไม่เหมือนดอกดาวเรืองบ้านเรานะคะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดเอาไปให้ ที่บ้านปลูกที่เมืองไทยด้วยค่ะเนี่ย สวยดีนะคะ ดอกดาวเรืองของเขาก็สวย ดอกดาวเรืองที่ประเทศไทยก็สวยค่ะ แต่ว่า สีนี้มันแปลกๆเนาะ ชอบ นี่จะมาเด็ดแขนงให้ดูนะคะ แขนงที่เล็กๆเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นมากๆนะคะ แย่งอาหารจากช่อดอกเลยค่ะ เด็ดออกมาเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ มันจะไม่เติบโตเป็นอะไรต่อไป แต่ว่ามันเป็น แขนงค่ะ มันชอบขึ้นอยู่ระหว่างช่อดอก แบบนี้นะคะ สังเกตดูหลายๆต้นค่ะ อันนี้ปลูกไม่เยอะค่ะ ก็เลยดูแลได้ทั่วถึงนะคะ ถ้าปลูกเยอะๆก็ดูแลไม่ไหวเหมือนกันค่ะ และอันนี้ก็ ดอกและใบเขาก็ขี้เหร่นะคะเนี่ย รู้สึกว่ารดน้ำ ฮอร์โมนได้2วันนะคะ 2 วันติดกันเลยนะ เขาก็จะดีขึ้นนะ ทันตาเห็น อันนี้ก็ นี่นะคะ เดี๋ยวอีก1อาทิตย์จะมาทำคลิปวิดีโออัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะโชว์ให้ดูเฉยๆว่า ใช้ฮอร์โมนไข่สูตรใหม่ผสมกะปิเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ส่วนสูตรเก่านั้นใช้ได้ผลอยู่แล้วค่ะ สูตรเก่าที่ว่าสูตรที่1นั่นนะที่ยังไม่มีกะปินั่นนะคะ ใช้ได้ผลอยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นสูตรทดลองนะคะ สูตรทดลอง อันนี้ก็สวยจากสูตรเก่าอยู่แล้วนะคะเนี่ย สูตรทดลองก็อยากจะรู้ว่ามันจะสวยยิ่งขึ้นหรือเปล่า เขาบอกว่ามันทำให้ก้านและดอกแข็งแรงนะคะ ไม่หักง่าย ก็เลยเอามาทดลองใช้ด้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีผัก อันนี้ก็คือต้นดาวเรืองต้นเล็กๆ2กระถางนั่นน่ะ มันไม่มีกระถางใหญ่ ขี้เกียจไปซื้อเพราะมันเยอะแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เลยใส่ในกระถางเล็กๆเอาไว้ แต่ก็ฉีดฮอร์โมนให้เขาด้วยเหมือนกัน เขาก็ยังมีดอกออกนะคะเรื่อยๆ สวยงาม ค่ะ ถ้าต้นไม้ในกระถางหรือว่าในแปลงของเพื่อนๆมีปัญหานะคะ เขาบอกว่าถ้ามีมันเป็นโรคใบหงิกใบงอ หรือว่ามีอะไรมาแทะนะคะ เยอะๆนะคะ มันไม่งามอะค่ะ มันไม่สวยเราก็ทำสูตรนี้ใช้ได้นะคะ เพิ่มน้ำยาล้างจานนะคะ เข้าไปเวลาเอามาฉีดพ่นเนี่ย คือเวลาเราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในน้ำ1ลิตรนั่นแหละ กับฮอร์โมนไข่2ช้อนโต๊ะนั่นนะ เราก็หยดน้ำยาล้างจานลงไปสัก1หยด2หยดนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็มาฉีดพ่นเลยนะคะ เขาจะช่วยได้ค่ะ ใบหงิกงอก็จะหายนะคะ เราจะฉีดพ่นตอนเช้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆเขาบอกว่าปากใบของพืชทุกชนิดก็จะเปิดนะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาที่ดีค่ะ ได้ประโยชน์ได้ผลยิ่งขึ้นนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตผลของการใช้ฮอร์โมนไข่สูตรใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ